โอเคครับผมแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ผมขอพูดถึงรายชื่อผู้สนับสนุนช่องผมสักหน่อยละกันนะผมนะฮะ ก็คือในตอนนี้ผมในผู้สนับสนุนเบื้องต้นนอกจากเอสเบลซาซากับสรานฮาดีเนาะผมก็จะมีสมาชิกใหม่ได้แก่ โกคูเทพสกายฟิเทอร์คุงแล้วก็ SCO Channel สซเนาะนะฮะก็มาเป็นสมาชิกใหม่อีก3คนครับผมแล้วก็ทีนี้ในส่วนของตัวอันดับผู้สนับสนุนผู้ถูกกล่าวถึงตอนนี้ก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มด้วยครับผมนอกจากจะเป็นเจสันไฟเนาะก็จะมีอีกคนนึงก็คือส่วนของตัว กิจ สตูดิโอทีวีด้วยครับผมนะเขาบอกว่าเนี่ยผมทักพี่ไปในโอมเล็ตไม่พี่ผมเลยสมัครเลยนะฮะไงก็ขอบคุณเขาด้วยละกันนะฮะแต่โอมเล็ตผมอาจจะตอบไม่ได้เพราะว่าคนเยอะจริงๆครับผมโอมเล็ตคนทักมาเยอะมากโอเคเนาะส่วนถ้าหากว่าใครสนใจครับผมนะฮะก็สามารถที่จะ สนับสนุนได้ตรงช่อง สมัครสมาชิกเนี่ยครับผมที่อยู่ข้างๆปุ่มติดตามได้ครับผมนะส่วนตอนนี้ก็ไปชมคลิปของผมกันเลยนะครับผม
ถ้าเราเหนื่อยล้า
โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham TV นะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไรวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปกับผมนะฮะเล่น Minecraft Dungeons อีกแล้วผมนะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นEP ที่ 4 แล้วผมนะฮะเห็นว่าซีรีส์นี้เราความนิยมสมควรแล้วผมนะฮะโอเคซึ่ง คราวนี้ครับผมที่ผมจะมาทำก่อนนี้คือเขาก่อนเนี่ยไอ้แบบเนี้ยมันมีหีบหีบหนึ่งเว้ยที่ผมไม่ได้ไปหยิบกับผมนะฮะ ผมเจอมีตรงไหนนะแต่ว่ามันมีหีบหีบหนึ่งเว้ยจริงๆแล้วผมมาอยู่ไหนเนี่ย แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงไหนแล้วผมนะฮะจำไม่ได้ครับผมแต่ตอนนั้นมันมีหีบอยู่หีบหนึ่งแถวเนี้ยมันจะมีหีบอยู่อุ้ยนี่ไง lobby chest เมื่อกี้หีบมันจะมีหีบตรงนี้อยู่สามารถรับได้ครับผมอันนี้ เราได้50 emerald เลยครับผมนะฮะบอกเลยว่าแจ่มจริงๆมีอีกนะแต่ว่า ผมคิดว่าผมก็จำทางไม่ค่อยได้ด้วยผู้ชมฮะ ผมจำดีมากเลยผมฮะ ทางนี้ว่าทางนี้หรือเปล่าผู้ชม โง่มัน โอ้ยอันนี้ฟาเทลคือถ้าเวลาอย่างนี้จุดไฟได้โอเคครับผมมีแรงข้างคาวเนาะทีนี้ อันไหนก็ไหนละนะฮะ ผมก็จะไปทำภารกิจต่อแล้วกันคุณผู้ชมฮะโอเคเนาะคือคราวก่อนเนี่ยผมดันไปได้ ประตูลับใหม่คือประตูนี้ครับผมนะฮะ Arch Haven ครับผมนะฮะใช่อ่านไม่ใจผมปุ๊บนี่เป็น dungeon พิเศษที่ผมมาเอิญได้มาครับผมนะฮะนี่ครับผมทีนี้ ผมจะบุกเข้าไปใน dungeon ตัวนี้ครับผมนะฮะซึ่งนี้ผมจะลอง ความยากครับผมนี่เป็นความยากระดับ4เนาะ ซึ่งนี้ผมพลัง8ผมขอจัดของนิดนึงนะฮะเผื่อมันได้มากกว่านี้นะฮะ โหนี่ก็สิ่งที่ผมก็สุดๆแล้วนะจริงๆ แต่พลังผมก็ได้แค่นี้แหละได้แค่8เองนะผมเศร้าแป๊บนะโอเคแต่ก็ อันนี้เปิดกล่องยังไม่เปิดแล้วกันเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวของชุดใหม่ยังไม่ลองเลยโอเคเดี๋ยวผมจะเอา และอันนี้แหละนะฮะเล่นความยากระดับนี้แล้วผมนะฮะโอเคเราก็เรื่องมีไหมเนี่ยนะครับ ที่ไหนเนี่ยที่นี่น่าจะเป็นเหมือน เอาโพสของพวกไอวิเลเจอร์ครับผมนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้ทำกายเนี่ย บูลิกเกอร์เหรอ ได้ทำการ แล้วก็บอกให้เราเนี่ยไปขโมยแผนการลับของเขาแล้วก็ เอาของเขามาแน่นอนนะผมนะฮะ แต่ก็สักอย่างแหละเหมือนให้เราเข้าไปปล้นที่นี่ครับผมนะให้ผมเดานะผมแปลอังกฤษนี้เป็นคำที่ผมอาจจะแปลลำบากนิดนึงนะฮะแต่โอเคเดี๋ยวเราก็ลุยกันคุณผู้ชมฮะ เพราะฉะนั้นนี้แหละไปโลดนะฮะเขาก่อนไม่ได้อ่านด้วยฟังด้วยแต่มันเดี๋ยวมันเล่าให้ฟังอยู่ โอเคตั้งมือไว้ที่ปุ่มให้ดี โอ้ไม่มี intro ผม มาโอ้ยิงปิ้ว ปิ้ว ไปเก็บยามาครับผมนะฮะเตร่ง นี่ดับเพชรผมสุดยอดดับเพชร เบชนะเว้ยโค damage 11เยี่ยมแล้วก็เก็บวิญญาณมาเพื่อเอามาอัปเกรด ability เนาะ อันนี้เรานี่ผมเป็น ability ไฟที่ถูกอัพมาของไอชุดเขาเกาะเอาได้มาใหม่นะฮะ ability ไฟเทลตัวนี้ครับผมนะคือถ้าเกิดว่าผมทำการ dash เนี่ยครับผมนะฮะหรือการ roll อ่ะมันจะติดไฟผม อะไรเนี่ยฮะโอ้ยข้างเข้าตี monster ผมด้วยผมครับ ผมลองดูชมฟิวโอเคแต่เหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ จริงก็มีแหละแต่ว่าไอ้ตัววิ่งไง อันนี้เรา cooldown อยู่ผมปุ๊บนี่ตัวเข้ามาก็จะโดน damage ไฟอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ถ้ามันวิ่ง วิ่งพอรู้ได้ผมว่าน่าจะเฟียวนะน่าใช้ตอนพวกคนหนุ่ยมากกว่าผมว่า โอเคเจอ emerald เนาะเก็บมาครับผมโอเคทีนี้ ผมไอ้นิดนึงครับผมมีทางไหนไปได้ไหมโอเคกลับไปย้อนเลยผมย้อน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  ผมไม่ได้ไปครับผมนะฮะเดี๋ยวขอไปเช็คของนิดนึงนะฮะเผื่อมีของดีโอ้โหเขาเป็น dungeon แนว loot เนาะเดี๋ยวเราก็ต้องมา loot ของสักหน่อย เฮ้ยทำไม ของเราก็จะไม่สบายใจนะฮะผมไม่ผมจะไม่สบายใจจริงๆไม่มาเช็คของอันนี้บ้านไม่หมดเนาะเข้าไม่ได้ผมโอเคนี่มีตังค์ครับผมนะฮะ โอเคเก็บตังค์หน่อยนะฮะ ตรงนี้มีเหมือนเป็น ทะเลหรือเปล่าอีกทะเลหรือเปล่าผู้ชมฮะกด M ปั๊บใช่ทะเลครับผม มีให้มาเก็บตังค์นิดหน่อยแล้วผม โอเคดำน้ำไม่ได้นะฮะว่ายน้ำได้แค่นี้ครับผม อยากไปดูหน่อยแต่ไม่เป็นไรโอเคเรากลับขึ้นฝั่งก็ได้ เดี๋ยวเขาไปเราก็ไปตามทางของเราดีกว่าผู้ชม โอเคไปครับผมปึ๊บอยากให้มันควบคุมด้วย WASD ได้นะแต่ว่านั่นแหละมันเป็นปุ่ม skill ไง มันก็เลย ไม่ได้เนาะทีนี้ผมกด E หน่อย ฮิวผมโอเคภาษาอังกฤษอยู่นะฮะ ไป เรียบร้อยลงทางแล้วเราก็ไปต่อผู้ชมฮะมีทางแยกครับผมระหว่างไปทางอ่ะ นี่กับทางนี้ครับผมไปทางนี้ทางนี้มีตังค์นะฮะนี่มีตังค์วางอยู่แน่นอน ตังค์ครับผมเอามาออกไปเปิดกล่องเล่นนะฮะไปสุ่มกาชาเล่นนะฮะ ทางมันก็ช่วยกันอยู่ดี ปิ้ว โอ้ธนูระเบิดด้วยนะฮะเก็บวิญญาณมาผมเอามาทำเป็นนี้ได้ระเบิดเป็นเปิดเลือดได้ผมมีเอาไอ้ที่สองเป็นระเบิดมาผม skill ระเบิดนะฮะโอเค ไปนี้ยังไม่ช่างใช้ผม โอ้วิ่งไต่ขึ้นมาเลยแล้วเราอะ Poison Cloud ฟิวเนี่ยดาวฉลุได้ผู้ชม โอ้ข้างข่าวมันสามารถที่จะช่วยตีตัวได้จริง อันนี้หลายตัวหน่อยนะฮะ ฟิววิธนู เราไปบดได้ผู้ชมฮะเอาไปเป็นสุ่มกาชาเล่นนะฮะแล้วก็นี่เงินเยี่ยม มีของไม่น่าไม่มีเหรอโอ้เสียดาย โอเคครับผมนี่ตรงนี้แถวนี้ไม่มีของเนาะ เก็บเงินก่อนกด F นิดนึงนะฮะโอ้มีทางไปเพียบเลยผู้ชมไม่มีอะไรอะทางไปตั้งเยอะถามเอ้ย ไป โอเคครับผม อันนี้ลงได้ไหมไม่ได้ได้ครับผมนะฮะแต่ว่าโดดลงจากที่สูงได้ นี่ครับผมเดิม poison ครับผมนะฮะโอเค ทางนี้มีทางนี้นี่ทางเดิมนะฮะแต่เรา ต้องไปฝั่งนู้นนะครับผมทางนู้นมันมีของน่าจะมีของทางใหญ่ขนาดนี้ต้องมีของแน่ๆ โอ้ดำน้ำเล่นเฉยบางทีการลอยตัวของเกมนี้ก็ทำให้เราปวดหัวได้เหมือนกันผู้ชมฮะ พวกของนี่น่าใช้นี่ไงมีของกล่องนี่ไงมีของอยู่ อูยาผมนะฮะ เดี๋ยวค่อยใช้แล้วกันขากลับค่อยใช้นะฮะ ตรงไม่เห็นมีเลยนะฮะ อันนี้มีอะไรอันนี้บอกเป็นทางใบ้เฉยเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนี้ก่อน ทางทำยาวขนาดนี้นี่ต้องมีของแล้วหรือไม่ก็มีเรื่องสักอย่างเนี่ยอุ้ยเสา creeper โอ้ทางยาวขนาดนี้ยาวมากคุณผู้ชม วู้ จะไปไหนกันเนี่ย โอ้เป็นไรอยู่ นี่อ๋อนี่ไงมันใช้กับพวก creeper อะไรได้ไอ้ของซอมบี้ได้ผมนะฮะ ปิ้ว ปิ้วโอเคครับผมแล้วนี่สามารถเป่าซอมบี้ได้นะฮะ ก็เอามาลองของครับผม ซอมบี้ไก่ ยังไงต่อครับผมมาแค่นี้ ถามจริง ไอ้ผมถอกมาตั้งไกลเพื่อแค่นี้นะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้อย่างนี้ได้ โอ้ตายไปหนึ่งชีวิตเลยเยี่ยม ซนแล้วผมมากดระเบิดเล่นอีก โอ้กิ้งมากๆตกน้ำตายได้ผู้ชมโอ้โหอะไรไหมครับว่ายน้ำไม่ได้0 เต็ม 10อะไรเล่น โอ้จริงจริงมากตายเลยผู้ชม <laughs> ตายอย่างเงี้ยสู้กับสูงไม่ตายหรอกต้องมาตายอะไรแบบเนี้ยพี่อ่ะ แล้วพี่เพิ่งเสียระเบิดเมื่อกี้ด้วยนะฮะกดผิดโอ้ กินยาหน่อยกินยาย้อมใจหน่อยผู้ชมไปจะได้ไปวิ่งนะฮะไป โอ้ทำทางมาทำไมไกลโคตรๆเดินก็เหนื่อย ไม่มีของปะโอ้ หลอกเราอ่ะนายหลอกเราจริง โอเคเดี๋ยวเราไปต่อผู้ชมฮะเขาหลอกเราอ่ะ เศร้าแป๊บ ถ้าตายธรรมดาไม่ใช่พี่อันนี้เข้าได้ไหมไม่ได้ครับผม เสียแล้ว ข้างข่าวไม่เกี่ยวแล้วปะ มันคืออะไรบนหัวข้างข่าวงงเลือดเหรอ HP ปะ ไม่น่าใช่ HP นะมาถึงแล้วเนี่ย Find out spell ให้ตามหา เวทมนต์เนาะนะครับ เป็นคำสั่งมัน โอเคไป อีกรอบหนึ่ง ปิ้วนี่ไงมันผลักได้ผู้ชมแต่ไม่ทำ damage เนาะ โอ้เยอะ เยอะจริง ตรงนี้นี่น่าจะโหถ้าผมเอาระเบิดผมไม่ใช้ระเบิดนะผมว่า ได้อยู่จริงๆ โอเคผมใช้ Poison Cloud ได้อยู่ผมลุยได้ผมไม่ได้ผมลุยได้ผู้ชมผมมั่นใจว่าผมได้ นี่ Poison Cloud spacebar ไปหนึ่งที โอ้ spacebar cooldown อยู่ ปิ้นรัวๆไม่ได้จะได้ นั่นแหละถ้าปิ้นรัวๆได้มันโกงเกินผมว่าโอเค regen อยู่ก็เลย มากครับผมตอนนี้ โอเคไปอะไรก่อนทางนี้ก่อนแล้วกันไหนก็มาทางนี้แล้วนะฮะไป โอเคหนังสือเวทมนต์ครับผม เรียบร้อยหนึ่ง ทำไมด้านหน้าหนังสือเวทมนต์เนี่ยครับผม น่าสงสัย ปิ้วปิ้วปิ้ว Poison Cloud เรียบร้อยโอเคเขาได้ไหมเขาได้ไหม ไม่ได้นะฮะเสียดายครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม2คัมภีร์เนาะโอ้กลัวอะไรฮะกว่าเคพี่กลัวครับ regeneration อยู่ครับผม ทีมหนึ่งลูกไว้ตรงที่มันมีเยอะละกันตรงนี้โอเคไปไม่ได้ผมต้องไปปลดล็อกคำสาปก่อนนะฮะ อันมีเวทมนต์มันล็อกทางอยู่นั่นเอง ตอนนี้คลิกขวาคือ ปิ้วผมในนี้ผมคือแบบทำไม regen มันอยู่นานนะ ปิ้วเป่าเล่นที โหในดาบนี้มันโหดจริงผู้ชม กด E ไปหนึ่งที E ฮิวหนึ่งทีครับผมกินยาหนึ่งทีอร่อยนะฮะ ไปปิ้วปิ้วใครยิงมาเมื่อกี้ ปิ้วนี่ครับผมถ้าเกิดทีนี้ไฟระเบิดใส่ผมได้เนี่ยไม่ได้เนาะ ผมว่าระเบิดทีผมระเบิดแรงมากผมว่าโอเคไปทาง นี้ครับผมโอ้มาอยู่ใกล้ๆเลยทางเหมย เรียบร้อยไป ตายซะหลับไปซะหลับไปซะหลับไปซะ อู้สเมียจริงเยอะจังเลยอ่ะนี่ให้เก็บผมระเบิดทีน่าจะตูมเลยจริงๆสองลูกแล้ว แต่บาร์ทีปาหมดเลยไงก็เสียไปนะ อุ๊บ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 อีอีอี โอเคผม จะตายเอาครับท่านผู้ชม จะตายหนึ่ง โอเคครับผมใจเย็นโอเคเรียบร้อยซอมบี้นี่เราเห็นนะอยู่ ข้างคาวตีตายไปแล้วเนาะซอมบี้เมื่อกี้ครับผม เคลียร์นะผมว่าน่าเคลียร์แล้ว แล้วข้างคาวติดกับมันอีกอ่ะ ระเบิดนี่ไม่ได้ใช้เลยผู้ชม โอ้ผมปะโอ้ ตีธนูเล่นลืมปานี้ไม่ได้ ก็มีคนบ่นอยู่ทำไมนะทำไมโมแจงทำแบบนี้นะทำไมต้องให้ปาระเบิดไว้ปุ่มนี้ด้วย ปุ่มไม่พอเล่นคอนโซลครับผม อันนี้กด M ปั๊บมีทางไปต่อไหมไม่มีเนาะชิ้นหนึ่งข้างๆอ่ะดูหน่อย ไม่มี M ปั๊บโอเคมีอะไรไป ให้ทันนะไอทางนั้นคือหัวเสียจริงมันทำทางมายาวมากแล้วไม่มีอะไรเลยอ่ะเพื่ออะไรอ่ะโอเคเข้าถ้ำ ไปเข้าถ้ำ โอเคลงเหมืองครับผม อันนี้เราต้องสปริงขึ้นไปเนาะใช่ไหม นี่ไงชุดเกราะเยี่ยม poison จ้าโอเคไปเราได้เกราะเหล็กมาแล้วเดี๋ยวตีไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะใส่เกราะผู้ชม เรียบร้อยโอเคไหนๆดูเกราะหน่อยผู้ชมกด ถุงนี้ของเยอะมาก Defense 3โอ้แต่ว่ามันแรแต่ว่ามันประสิทธิภาพมันต่ำกว่าผู้ชมฮะ อันนี้26 35ผมแซงนี้ก่อนละกันนะฮะนี้มันให้เพชรด้วยไงมันก็เลย ability ดีกว่า อย่าเอาไว้ว่างๆค่อยเล่นสิ่งนั้นละกันเผื่อเจอของที่เร็วดีกว่าอาจจะต้องเปลี่ยน โอเคไปต่อไปต่อนะฮะ มี ตรงนู้นมีของไหมเช็คปรากฏเอ็มมันดูของเลยนะเราเก็บของไหมโอเคหมดละเคลียร์ ปิ้วไปยิงก่อน ปิ้วนายด้วย แจกธนูครับผมธนูรวยครับผมรวยธนูนะตอนนี้ผมบอกเลย ปิ้วระเบิด โอเคไปต่อผู้ชมฮะ ปิ้ว น้ำไม้อยู่อะไรเอ่ยน้ำไม้ ไอ้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งผมเลยช่วยผมนะ อู้ damage 10โอเคแต่ว่านี้ยังกากกว่าผมโอเคของผมโหดกว่าผม โอเคไปต่อครับผมไปเดินไปต่อแค่นี้อุ้ยกล่อง ต้องขึ้นทางนี้ป่ะแล้วก็ มาผู้ชมต้องสตองหนึ่งผู้ชม อู้ติด มันไอ้นี่เกินป่ะต้องหาทางกดใกล้ๆมันอะ ปั๊บเทียนนั้นยังข้ามไปได้นี่ก็ไม่น่ายากไม่น่าได้ก็ต้องได้เหมือนกันละวะ มันติดอะไรเนี่ย มานะ โอ้ไม่ได้เหรอไม่ได้จริงเหรอ มันยิงขึ้นไหมยิงใส่ไม่ได้เหรอ อะไรเงี้ยอะ ถ้าอย่างเงี้ยได้ปะ โอ้มันหันไปทางนี้มันต้องไปทางที่หันอะ อุ้ยได้นี่ไงเราความพยายามเนี่ยความพยายามพี่นานบอกเลยอุ้ยรวย โอเคได้สติกเกอร์แต่ว่าเหมือนของมันจะกากของผมได้ครับผม โอเคไปออก โอเคเข้าไปได้ไหมกลับเข้าไปได้โอเค IM1 นะฮะโอเคเก็บของหมดแล้วนะฮะไปต่อ โอเคโอ้นี่มันจะไป DLC ตัวใหม่ปะเนี่ยน่าจะเป็น DLC น่าจะเป็นทางเชื่อม DLC ตัวใหม่ปะ น่าอย่างกว่ามีเรื่องแน่นอน อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ไม่ต้องมาเพื่อนเลยนาย ปิ้ว ระเบิดเล่นโอเคเรียบร้อยผมได้ใช้แล้วสมใจแล้วได้สมใจแล้วนะฮะ โอเคไปครับผมนี่มี map ด้วยนะฮะ มี map นะฮะโอ้มี map Victory ขึ้นเรือครับผมนะฮะว่า map ใหม่ปะโถเรียบร้อยโอเค GG ชิวๆครับผมอันนี้สั้นๆนะเดี๋ยวไงจริงๆมันมีกล่องก่อนที่ผมจะพาไปเก็บก็ผมจริงๆไม่ใช่กล่องไหนก่อนผมจะเก็บ มีกล่องที่ผมจะไปเก็บก็ผมแต่ว่ามันยังหาไม่เจอ โอเคด่านนี้เป็นด่านเก็บ loot เนาะผู้ขนนก ขนนกจากสิ่งมีชีวิตปริศนาแต่มันสวยมากๆเลยและมีทรงพลังด้วยโอเคไอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขนนกนี้คืออะไรเอ่ย และยูทัมโบดูแอป knockback เหรอ หรือว่าอะไร stun แล้วก็ผลักสวกไปน่าสนใจใครนี่ปะ ถ้ามันแหไอเนี่ย พลังผมจะขึ้นนะแต่ว่า เก็บวันนี้ดีกว่าจนนี้กว่า เนี่ยมาลองใช้หน่อยละกันผู้ชม ธนูวันนี้นี่โหดกว่านี้ด้วยธนูใหม่ โอเคครับผมอันนี้มันแต่นี้มันเยียหนัดได้3นัดเหมือนกันอันเนี้ย นัด20 damage แต่ว่ามันดูดวิญญาณ2เนาะอันนี้ ยิง3ทีนี้อัปเกรดดูดวิญญาณได้อะเกรด Rapid Fire เดี๋ยวนึงมีอะไรเกรดอะไรได้ไหม อัปเกรดเขาเป็น Rapid Fire ผมนะฮะยิงเร็วขึ้นเนาะแต่ผมยังไม่ขึ้นในตานี้เลยต่อมานี้เป็น Radiance จะมี อ๋อยิงและฮิวเพื่อน น่าสนใจแล้วก็อันนี้ Punch knockback เหมือน knockback แต่เป็นธนูเนาะ โอเคนี้ผมมีกล่องหนึ่งที่ผมจะไปหาผมจำไม่ได้ว่ากล่องนี้มันอยู่ไหนอ่ะผมลืมไปแล้วไง ไม่ได้เล่นด่านแรกนานจริงๆไม่แน่ใจมันเปลี่ยนไปด้วยไหมนะฮะเพราะจำได้ว่าด่านแรกมันมีกล่องหนึ่งซ่อนอยู่ครับผมซึ่งตอนแรกผมไม่รู้เว้ยผมเพิ่งมารู้ว่ามันสามารถหยิบได้นะฮะ แล้วผมไม่รู้จริงๆนะเว้ย อยู่ตรงไหนนะไอ้กล่องนี้นะและมาเดินในแคมป์หน่อยละกันคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวซื้อกล่องมาเปิดเล่นด้วยนะฮะ แล้วก็เอาของไปบดเล่นคุณผู้ชมเดี๋ยวงั้นเอาของบดก่อนละกันนะฮะอันเนี้ยบดไปเลยซาเวทไป cooldown คืออะไรวะลด cooldown 10% ก็ดีนะชุดก่อนดีๆแต่ว่า อันนี้ คาวาไดส์ ยิ่งเลือดเต็มยิ่งโหดเหรอเอามาอันนี้ Snowball จะยิง Snowball ตัวใกล้ๆแล้ว stun ด้วย นี่น่ารักนะ แต่ว่ามันชุดเกราะมันกากมากจริง salvage ไปแล้วกันนะฮะ โอเคต่อมาใน salvage อันเนี้ยต้อง salvage ละ เฮ้ยแต่นี้ enchant ได้2สล็อต เฮ้ย เอาไงดี enchant 2สล็อตคุณผู้ชมต้องเก็บไว้หน่อยละ เดี๋ยวจริงผมไม่เล่น longbow อยู่แล้วอันเนี้ยควร salvage อันเนี้ยผมควร salvage จริงๆ มัน enchant ได้2อย่างมีให้เลือก2อย่างอ่ะ punch กับ poison นะจริงๆผม salvage นี้ละกันคุณผู้ชมไป โอเคอันนี้ก็ Infinity ก็ดีแต่ว่า อันนี้โดนอันนี้มีอันไหนที่มัน enchant ได้2อันเมื่อกี้ มีอันนึงเมื่อกี้เห็นอยู่ อันนี้ต้องเก็บไว้เพราะมันโหดมาก อัพได้2อันนี้คือแบบ Infinity ครับอันเนี้ยผมว่าต้องเก็บไว้อันนั้นน่าจะเก็บไว้ยาวได้เดี๋ยวผมจะใช้อันเนี้ยสเวตไปเลย อันนี้ enchant ใหม่ Accelerate Increase Speed Attack Reset ไอเนี่ยเหมือนจะยิงเร็วขึ้นทุกที่ยิงว่าแล้วจะ reset หลังจาก1วิเหมือนยิงรัวขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าจะ reset หลังจากนั้น1วิอย่างนั้นก็ อันนี้ piercing เนาะ ทำให้ยิงทะลุใช่ไหมยิงทะลุแล้วก็อันนี้ infinity เหมือนเดิมลดการใช้ธนูผมสเวตนี้ละกันนะฮะไม่ได้ใช้อยู่แล้วสเวตไป อันนี้ enchant คือ enchant อันนี้คือถ้ายิงตัว enchant ก็จะดึง damage มากขึ้นแต่นี้ไม่เจอเลย glowing ยิงกระสุนเข้าในอากาศจะยิง damage เพิ่มอันนี้ power อันนี้เพิ่ม damage แน่นอน อ๋ออันนี้คือยิ่งยิงไกลยิ่ง damage ยิ่งเยอะ แต่ก็ดีแต่ว่าผมไม่ใช้สเวตไป โอเคลาก่อนนะเพื่อน โอเคอันนี้ committing เพิ่ม damage นะฮะสุดที่เจ็บโอ้อันนี้ freezing ทำให้slow mob แล้วก็ fire aspect ติดไฟ enchant น่าสนใจแต่ว่าดาบมันเลเวล1อ่ะมันไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ enchant เนี่ยน่าสนแต่ว่านั่นแหละอันเนี้ยผมในคอมเมนต์ที่สุดแต่ว่าช่างมันเถอะสเวตไปละกัน อันนี้ทัวร์เรามีอันเดียวเนาะอันนี้กันนี้ อันนี้สเวตเลย ไม่ได้เทอะไรสเวตไปด้วย โอเค ไปเรียบร้อยก็สเวตผิดขึ้นมานี่ผมร้องจริงๆอันนี้เหมือนกันสเวตไปเลยครับผมวันนี้มีซ้ำด้วยครับผม โอเคเลยอันนี้กับอันนี้6เท่ากันด้วยนะฮะอันนี้ looting อันนี้ chain คืออะไรอ่ะ Effect cluster together keep bound time เหมือนจะดึงม็อบเข้าหาเราเหรอ ไอ้คลิปเดิมบาวเหมือนมันตึงป่ะหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะอีกอันหนึ่งอันนี้ สามารถดอกตัวได้ตังค์ ตบมันได้ตังค์ครับผม โอเคเนาะเดี๋ยว และอันนี้ looting กับ rampage เนาะ rampage เรารู้แล้วคืออะไรนะฮะยิ่งตีนานยิ่งโหดครับผม เอาไงดีนะ spear อันเนี้ยผมว่าจะขายนี่อยู่ rampage โอ้ยโหดอยู่นะก็ใช้ได้ใช้จริงๆใช้ได้อยู่อันนี้แต่นี้ผมขายนี่กันนะฮะโซ่ไปด้วย โอเคประหยัดขึ้นเยอะเลยอ่ะ ไปไหนๆละไปวันนี้เทสหน่อยครับผมเสียเวลามานั่งอ่าน enchant ซื้อมาหน่อยละกันโล emerald จัดอุ้ยอะไรอะ totem อัน shielding นี่ totem powerful มากและสามารถ เป็นเหมือนเป็น shield ปกป้องเราเนาะเฮ้ยน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวผมไปกล่องซุ่มบอลชิมไม่หน่อยกล่องมา อู้ดาบอะไรเนี่ยครับ คลาส เฮ้ยแต่ power มันโหดกว่าดาบเพชรกูอีกเนี่ย เฮ้ย damage จะต่ำกว่าแต่ speed กับ area สูงขึ้นเฮ้ยมันโหดกว่าดาบเพชรแล้วอีกเหรอวะคัตเตอร์เนี่ยแล้วก็อันนี้ Totem of Totem นี้จะให้ธนูไม่โดนยิงยัดแค่เหมือนเป็นการเปิด shield ครับผมต้องกดใช้งานนะ ก็จะเหมือนมี shield มาป้องกันใช้ได้อยู่นะเอามาแทนไอ้นี่เลยนะฮะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อยู่น่าสนใจครับผม โอเคนี้ผมก็มาพูดพร่ำไม่รู้อีกแยะนะฮะคลิปนี้จริงๆมันจบใน14ทีแรกแล้วใครที่มั่งดูคลิปนี้ตอนนี้ได้นี่บอกเลยว่าผมรักคุณมากผมนะฮะ มานั่งดูผมพามอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับผม โอเคเราก็จะมา ว่ายน้ำแถวนี้นะผู้ชมฮะเพราะว่ามันมีทางไปต่อผมจะไม่ผิดนะ ตัน เฮ้ยจะไปเอาของไงอ่ะเอ้ยต้อง ผมอยู่นู่นโน มันมีของอ่ะ ลองให้แป๊บ มันมีหีบหนึ่งที่ผมไม่ได้ไปหยิบตอนต้นเกมเศร้าเลย เซ็งแป๊บ ไหนมาลองสิโอ้ มันไม่ค่อยมีท่าทางพิเศษเลยอ่ะ ไว้ดูตรงนี้สิ โอ้ยต้นไม้ไม่ได้โอ้นึกว่าจะไต่ต้นไม้ได้มันโอ้ ตีแกะได้ไหมเนี่ยเออแกะฟรีโอ้มันตีไม่ได้มันอยู่บนที่สูงไง ถ้าธนูยิงอ่ะเออธนูยิง ไม่ได้มันอยู่สูงเกินไปให้ยิงจากตรงเนี้ยอ่ะ มันมีต้นไม้บังอีกนะผม โอเคคลิปนี้คงไม่มีอะไรอ่ะเศร้าแป๊บนะฮะ มันก็มีอยู่ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมฮะชีวิตผมตอนนี้ครับผม ลงไปนะ โอ้ แต่ว่าตายที่บ้านเราก็หาเรื่องตายเลยคุณผู้ชมเจ๋งแล้วผมอ่ะโคตรเก่งเลย คืออยากได้เอาไปเอาอยากย้อนไปเอาของจริงๆแค่แหละเป้าหมายผมอ่ะ แต่มันไปเอาไม่ได้เพราะว่าทางเนี้ยมันตัดไปแล้วไงเสียดายมากเลยโอเคเป็นว่าสำหรับ ทีนี้ผมก็คงขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะผมนะฮะโอเคครับผมไหนๆก็นะ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะช่องสุดท้ายสำหรับทีนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายอู้โลอย่างเฟี้ยวผู้ชม โอเคเดี๋ยว
あの日の悲しみさえ、あの日の苦しみさえ、その全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない。